คุณรู้ไหมว่าวิกฤตเศรษฐกิจ ดอกเบี้ยธนาคารกลางที่พุ่งสูง หรือแม้แต่เทคโนโลยี เอ ไอ ที่คุณใช้อยู่ ทั้งหมดนี้คืออาวุธที่คนกลุ่มเดียวใช้ในการกำหนดชะตากรรมโลก และเกมนี้ถูกควบคุมจากวอชิงตัน ดี ซี มานานกว่า ห้าสิบ ปี โดยที่ไม่มีใครกล้าพูดความจริง วันนี้แพนด้าแมนจะมาแกะรอยความจริงเบื้องหลัง สาม เสาหลักที่ทำให้สหรัฐมีอำนาจเหนือเราทุกคน โดยเฉพาะเงินในกระเป๋าคุณ ความจริงที่ หนึ่ง การพิมพ์เงินและอำนาจของกฎหมายที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ อำนาจที่นุ่มนวลที่สุดของสหรัฐ คือการควบคุมสกุลเงินสำรองของโลก นั่นคือดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี การที่น้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์เกือบทั้งหมดต้องแลกเปลี่ยนด้วยดอลลาร์และเหรียญทำให้ Fed สามารถพิมพ์เงิน และส่งความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อไปให้คนทั้งโลกแบกรับได้ แต่ที่โหดกว่านั้นคือระบบโครงสร้างทางการเงินสหรัฐ ควบคุม SWIFT System มันคือเครือข่ายส่งข้อความทางการเงิน ที่ธนาคารทั่วโลกใช้โอนเงินระหว่างประเทศ ลองคิดดูสิครับ เมื่อพวกเขาตัดสินใจใช้มาตรการคว่ำบาตร sanctions กับประเทศใด พวกเขาสามารถตัดขาดประเทศนั้นออกจากระบบการเงินโลกได้ทันที ผ่าน SWIFT นั่นหมายความว่าหากรัฐบาลหรือบริษัทใดก็ตามทำผิดกฎของวอชิงตัน ดี ซี พวกเขาเสี่ยงที่จะถูกดีดออกจากเกมการเงินโลกอย่างถาวร นี่คือการโจมตีด้วยกฎหมายและระบบที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังที่สุดในโลกอย่างแท้จริง ความจริงที่ สอง การผูกขาดข้อมูลและอำนาจเหนือกว่าอนาคตด้วย เอ ไอ ยุคนี้ใครควบคุมข้อมูลก็ควบคุมอนาคต ลองคิดดูสิครับ บริษัทที่คุมอำนาจเทคโนโลยี ชิป เอ ไอ Cloud Service และ Plus ยักษ์ใหญ่ของโลกทั้งหมด ล้วนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของวอชิงตัน ดี ซี ทั้งสิ้น การผูกขาดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหาเงินอย่างเดียว แต่ยังถูกใช้เป็นอาวุธทางภูมิรัฐศาสตร์ ตัวอย่างเช่น การที่รัฐบาลสหรัฐจำกัดการเข้าถึงชิปและเทคโนโลยีขั้นสูงกับบริษัทต่างชาติบางแห่ง นั่นคือการป้องกันไม่ให้ประเทศคู่แข่ง สามารถพัฒนา เอ ไอ และเทคโนโลยี ห้าจี หกจี ได้ทัดเทียมกับพวกเขา นั่นหมายความว่า หากคุณเป็นนักธุรกิจหรือรัฐบาลประเทศใดก็ตาม ที่ต้องการเข้าถึงสุดยอดนวัตกรรม คุณต้องมาคุกเข่าต่อหน้ายักษ์ใหญ่ซิลิคอนวัลเลย์ที่วอชิงตัน ดี ซี หนุนหลังอยู่ดี และอย่าลืมว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณกำลังเป็นอาวุธที่พวกเขาใช้ควบคุมทิศทางของโลกอยู่ทุกวัน ความจริงที่ สาม กองทัพและการกำหนดภัยคุกคามให้โลกต้องพึ่งพา สิ่งสุดท้ายที่ทำให้สหรัฐอยู่ในจุดสูงสุด คืออำนาจแข็งที่ไม่มีชาติใดกล้าท้าทาย พวกเขามีกองทัพที่ใหญ่ที่สุด และกระจายตัวอยู่ทั่วทุกทวีปทั่วโลก คุณรู้หรือไม่ว่า งบประมาณด้านกลาโหมของสหรัฐ มีมูลค่ามากกว่า สิบ ชาติ ที่ใช้จ่ายด้านการทหารสูงสุดในโลกรวมกันเสียอีก นี่ไม่ใช่แค่การใช้เงินเพื่อป้องกันประเทศ แต่คือการทุ่มเงินหลายแสนล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อรักษาสถานะมหาอำนาจโลก และกำหนดนโยบายความมั่นคงให้กับประเทศพันธมิตร อำนาจนี้ถูกใช้เพื่อกำหนดว่าใครคือศัตรู การสร้างและเน้นย้ำภัยคุกคามใหม่ๆขึ้นมาทำให้ประเทศอื่นๆ ต้องพึ่งพาการคุ้มครองจากสหรัฐ และต้องซื้ออาวุธจากพวกเขา มันคือวงจรธุรกิจความมั่นคงที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อคุณมีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด คุณก็สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ให้คนอื่นเล่นตามได้อย่างง่ายดาย ถ้าคุณเข้าใจ สาม เสาหลักนี้ ดอลลาร์และกฎหมาย เทคโนโลยี และกองทัพ คุณจะเริ่มเห็นแผนที่โลกในมุมมองใหม่ นี่คือเกมที่มีผู้เล่นคนเดียวที่ถือไพ่เหนือกว่าตลอดเวลา ถึงเวลาที่เราต้องตื่น และเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการแกะรอยความจริงเบื้องหลังระบบโลกที่ซ่อนอยู่ กด subscribe ช่อง แพนด้าแมน แล้วกดกระดิ่งไว้เลย